ความลับของคนที่รอดจากเรื่องเลวร้ายที่สุดมาได้ ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และบางครั้งเราก็ต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดที่เข้ามาสั่นคลอนทุกสิ่งที่เราเชื่อ แต่มีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่แม้จะถูกพายุโหมกระหน่ำหนักเพียงใด พวกเขากลับสามารถยืนหยัดและก้าวผ่านช่วงเวลานั้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความสามารถในการฟื้นตัวจากความทุกข์ทรมานเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลลัพธ์จากการยึดมั่นในความลับ หรือหลักการภายในที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง บทความนี้จะเปิดเผย เสาหลักแห่งจิตวิญญาณผู้ไม่แพ้ ซึ่งเป็นแก่นแท้ของความสามารถในการรอดชีวิตจากเรื่องเลวร้ายที่สุดมาได้ และค้นพบความหมายใหม่ให้กับชีวิตที่เหลืออยู่ หนึ่ง การยอมรับความจริงที่เจ็บปวดอย่างไม่มีเงื่อนไข ความลับข้อแรกคือ การมีความกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงที่เจ็บปวดอย่างไม่มีเงื่อนไข ผู้ที่รอดชีวิตไม่ได้ใช้พลังงานไปกับการปฏิเสธ หรือการต่อรองกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่โหดร้ายตรงหน้า อย่างสงบและมีสติ การยอมรับในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน หรือการเห็นด้วยกับความเลวร้ายนั้น แต่คือการตระหนักว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว และพลังงานทั้งหมดที่เหลืออยู่ ควรถูกนำมาใช้เพื่อจัดการกับสถานการณ์ในปัจจุบัน และวางแผนสำหรับอนาคต การยอมรับความจริงที่เจ็บปวด คือการปลดปล่อยพลังงานจากการต่อต้าน เพื่อนำมาใช้ในการฟื้นฟูตัวเอง สอง การแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้ และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ผู้ที่รอดพ้นจากวิกฤต เข้าใจถึงความสำคัญของการแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้ และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อย่างชัดเจน พวกเขาไม่สิ้นเปลืองพลังงานทางอารมณ์ไปกับความกังวล หรือความโกรธแค้นต่อปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น การตัดสินใจของผู้อื่น หรือเหตุการณ์ในอดีต แต่จะมุ่งเน้นไปที่การควบคุมความคิด ทัศนคติ และการกระทำของตนเองเท่านั้น การโฟกัสไปที่สิ่งที่อยู่ในอำนาจของเราในการเปลี่ยนแปลง คือการสร้างจุดยืนที่มั่นคงทางจิตใจ และเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างความก้าวหน้า แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก สาม การมีวัตถุประสงค์ที่สูงส่งกว่าความทุกข์ทรมาน ความลับที่ทรงพลังที่สุดคือ การค้นพบวัตถุประสงค์ที่สูงส่งกว่าความทุกข์ทรมาน ผู้ที่รอดชีวิตมักจะเปลี่ยนความเจ็บปวดและความสูญเสีย ให้เป็นแรงผลักดันในการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการสร้างความหมายใหม่ให้กับชีวิตของตัวเอง พวกเขาเชื่อว่า ประสบการณ์เลวร้ายที่ผ่านมาไม่ได้เกิดขึ้นโดยไร้ความหมาย แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่หล่อหลอม ให้พวกเขากลายเป็นคนที่ดีขึ้น และมีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้น การมีวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง จะทำให้พวกเขามีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ และต่อสู้ต่อไป แม้ในยามที่ความทุกข์นั้นถาโถมเข้ามาอย่างหนัก สี่ การฝึกฝนความยืดหยุ่นทางจิตใจอย่างเข้มงวด ความสามารถในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วจากความล้มเหลว คือผลจากการฝึกฝนความยืดหยุ่นทางจิตใจอย่างเข้มงวด ผู้ที่รอดชีวิตจะมองความทุกข์ทรมานเป็นเหมือนการฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่ง พวกเขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ แต่เป็นผู้รอดชีวิตที่ต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่มี เพื่อเอาชนะสถานการณ์ พวกเขาฝึกฝนการควบคุมความคิดเชิงลบ การเปลี่ยนการตอบสนองจากอารมณ์เป็นเหตุผล และการมองความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูลที่ต้องเรียนรู้ ความยืดหยุ่นทางจิตใจนี้ถูกสร้างขึ้นผ่านวินัยในการคิดและการปรับทัศนคติในทุกๆวัน
ห้า การสร้างความหวังที่ตั้งอยู่บนความเป็นจริง ความหวังเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความหวังที่แท้จริง ต้องเป็นความหวังที่ตั้งอยู่บนความเป็นจริง ผู้ที่รอดชีวิตไม่ได้หลอกตัวเองด้วยความคิดเชิงบวกที่ไร้พื้นฐาน แต่พวกเขาสร้างความหวังจากการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน เพื่อสร้างความก้าวหน้าที่จับต้องได้ พวกเขามองเห็นความเป็นไปได้ในสถานการณ์ที่มืดมน และเชื่อในความสามารถของตัวเองที่จะก้าวข้ามมันไปได้ ความหวังที่ตั้งอยู่บนความเป็นจริง จึงเป็นเสาหลักที่ช่วยให้พวกเขายังคงมีความมุ่งมั่น และมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ โดยไม่ถูกความสิ้นหวังเข้าครอบงำ หก การตัดขาดจากความสัมพันธ์และสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เมื่อต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายที่สุด ผู้ที่รอดชีวิตจะเข้าใจว่า พวกเขาต้องตัดขาดจากความสัมพันธ์และสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษอย่างเด็ดขาด ความสัมพันธ์ที่บั่นทอนกำลังใจ หรือสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังงานเชิงลบ จะทำให้การฟื้นตัวเป็นไปได้ยาก พวกเขาให้ความสำคัญกับการปกป้องพื้นที่ทางจิตใจของตนเอง และเลือกที่จะอยู่กับผู้คนที่ให้การสนับสนุน และเชื่อมั่นในความสามารถของพวกเขาเท่านั้น การสร้างสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการฟื้นฟู คือการตัดสินใจที่จำเป็นอย่างยิ่งในการก้าวไปข้างหน้า เจ็ด การให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองอย่างมีวินัย การดูแลตนเองในช่วงเวลาวิกฤตไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่รอดชีวิตให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองอย่างมีวินัย ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ พวกเขาไม่ได้ละเลยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย หรือการนอนหลับที่เพียงพอ แต่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เป็นพิเศษ เพราะพวกเขารู้ว่าร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง คือเครื่องมือสำคัญที่สุดในการต่อสู้กับความทุกข์ทรมาน การดูแลตนเองอย่างมีวินัย จึงเป็นการแสดงออกถึงความเคารพในตัวเอง และเป็นรากฐานของการฟื้นฟูที่ยั่งยืน แปด การฝึกฝนการให้และรับความช่วยเหลืออย่างชาญฉลาด ไม่มีใครสามารถผ่านพ้นวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดมาได้เพียงลำพัง ผู้ที่รอดชีวิตจะฝึกฝนการให้และรับความช่วยเหลืออย่างชาญฉลาด พวกเขาไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หรือคนรอบข้าง แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องแน่ใจว่า การให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นนั้น ไม่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้น การเรียนรู้ที่จะยอมรับความอ่อนแอ และขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง และการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ที่คล้ายคลึงกัน ก็เป็นส่วนสำคัญของการเยียวยา
เก้า การสร้างนิยามใหม่ของความสำเร็จและความสุข ความสำเร็จและความสุขในชีวิตของผู้ที่รอดชีวิต มักจะถูกสร้างนิยามใหม่ พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับความสำเร็จทางวัตถุหรือสถานะทางสังคมเหมือนในอดีต แต่ให้คุณค่ากับความสงบภายใน ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ และการมีสุขภาพที่ดี การสร้างนิยามใหม่นี้ช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย พวกเขามองเห็นความสุขในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คนอื่นมองข้ามไป การเปลี่ยนแปลงนิยามความสำเร็จนี้ทำให้พวกเขามีอิสระจากความคาดหวังภายนอก และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขจากภายใน สิบ การใช้ความเงียบเพื่อค้นพบความแข็งแกร่งภายใน ความลับที่สำคัญคือ การใช้ความเงียบเพื่อค้นพบความแข็งแกร่งภายใน ผู้ที่รอดชีวิตใช้เวลาอยู่กับความเงียบสงบเพียงลำพัง เพื่อทบทวนประสบการณ์ที่ผ่านมา และรับฟังเสียงภายในของตัวเอง การฝึกสมาธิ การเขียนบันทึก หรือการใช้เวลาในธรรมชาติอย่างเงียบๆ ช่วยให้พวกเขาได้ทำความเข้าใจความทุกข์ทรมานของตัวเองอย่างลึกซึ้ง และค้นพบแหล่งพลังงานที่ไม่เคยรู้มาก่อน ความเงียบจึงเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้พวกเขาเยียวยาจิตใจ และสร้างความแข็งแกร่งที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับอนาคตได้อย่างกล้าหาญ สิบเอ็ด การสร้างและยึดมั่นในกิจวัตรประจำวันที่มั่นคง เมื่อชีวิตถูกสั่นคลอนด้วยเหตุการณ์เลวร้าย ความรู้สึกไร้ระเบียบและความวุ่นวายจะเข้ามาครอบงำจิตใจ ผู้ที่รอดชีวิตอย่างเข้มแข็งจะเข้าใจถึงความสำคัญของการสร้างและยึดมั่นในกิจวัตรประจำวันที่มั่นคง พวกเขาไม่ได้ปล่อยให้ความทุกข์ควบคุมตารางเวลา แต่จะสร้างกรอบเวลาที่ชัดเจนสำหรับการทำงาน การพักผ่อน การออกกำลังกาย และการดูแลตัวเอง กิจวัตรประจำวันที่มั่นคงนี้ เปรียบเสมือนสมอที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ให้ลอยเคว้งคว้างไปกับอารมณ์ที่รุนแรง การมีวินัยในการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ เป็นการแสดงออกถึงการควบคุมตัวเองที่ยังคงอยู่ และเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การฟื้นฟูเป็นไปอย่างมีระบบและมีทิศทาง
สิบสอง การใช้เรื่องเลวร้ายเป็นพลังขับเคลื่อนสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ความลับอันล้ำค่าที่สุดคือ การที่พวกเขาสามารถเปลี่ยนความทุกข์ทรมานให้เป็นพลังขับเคลื่อนสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ผู้ที่รอดชีวิตไม่ได้ต้องการลืมเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม พวกเขาเชื่อว่าเมื่อผ่านพ้นประสบการณ์ที่โหดร้ายมาได้แล้ว พวกเขามีความรู้ ความเข้าใจ และความแข็งแกร่งทางวิญญาณที่คนอื่นไม่มี การเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นการกระทำเพื่อความยุติธรรม การเป็นผู้ให้หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม คือการเปลี่ยนความสูญเสียให้เป็นมรดกที่ทรงคุณค่า นี่คือการแสดงออกถึงความสามารถในการเปลี่ยนแผลเป็นให้เป็นพลัง และเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางวิญญาณในที่สุด การรอดชีวิตจากเรื่องเลวร้ายที่สุดมาได้ ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลจากหลักการที่แข็งแกร่ง สิบสอง ประการนี้ การยอมรับความจริง การควบคุมตนเอง การมีวัตถุประสงค์ที่สูงส่ง และการสร้างความหวังบนพื้นฐานของความเป็นจริง คือแก่นแท้ของจิตวิญญาณผู้ไม่แพ้ จงนำหลักการเหล่านี้มาใช้ในชีวิตของคุณ เพราะมันจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านทุกความท้าทาย และค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตได้อย่างมั่นคง
หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ